ว้าว คุณจะมีรายได้ หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนได้ยังไง คุณต้องฟังคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผม Bon Kantaphat และนี่คือเพจ GoPro สอนทำหนึ่งล้านแรกจากเครือข่าย จากหลายคลิปที่ผ่านมาครับ ที่วิทยากรแต่ละท่านได้พูดในงาน GoPro World Tour นั้นเนี่ย จะสังเกตได้เลยครับว่าทุกคนพูดไปในทางเดียวกัน ก็คือให้เรามีความกล้าครับ ให้ลงมือทำไปก่อน อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวความผิดพลาด อย่าไปกลัวการถูกปฏิเสธครับ ซึ่งคุณอีริกวอลลี่ก็บอกว่าให้ทำไปเลยครับ รับรองครับว่าเราจะสำเร็จได้เร็วกว่าพวก perfectionist แน่นอน คืออย่ารอให้สมบูรณ์แล้วค่อยทำอ่ะ สิ่งที่มัน perfect ที่สุด สมบูรณ์ที่สุดคือเราพัฒนาไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ลงมือทำครับ progress ไปตลอดทุกๆวัน ยกตัวอย่างเช่นวันแรกที่เราได้ลงมือทำครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอในเรื่องของธุรกิจหรือสินค้าก็ตาม เราอาจจะไม่ได้รับการตอบรับนะ ไม่ได้ say yes นะ อาจจะโดนปฏิเสธมาด้วยซ้ำครับ แต่เราได้กำไรอย่างแรกก็คือเราได้พัฒนาตัวเองครับ ถ้าคิดว่าเราพัฒนาวันละ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีเรามี สามร้อยหกสิบห้า วันคูณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จะได้เท่ากับประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีครับเราเก่งขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่สุดยอดไหมสมมติว่า หนึ่ง ปีครับเราเก่งขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะทำเงินได้ประมาณสัก ห้าร้อย บาทต่อชั่วโมง โทรแนะนำสินค้านะครับ ขายสินค้าได้กำไร ในปีที่สองครับเราเก่งขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำเงินได้เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวครับ จาก ห้าร้อย บาทต่อชั่วโมงเป็น หนึ่งพัน บาทต่อชั่วโมง ปีที่สามเก่งขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทำเงินได้ double ขึ้นไปเป็น สองพัน บาทต่อชั่วโมง ปีที่สี่เก่งขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทำเงินได้ สี่พัน บาทต่อชั่วโมง ปีที่ห้าเก่งขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำเงินได้ถึง แปดพัน บาทต่อชั่วโมง ปีที่หกเก่งขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วทำเงินได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อชั่วโมง และในปีที่เจ็ดครับเราเก่งขึ้น เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราก็ทำเงินได้สูงถึง สามหมื่นสองพัน บาทต่อชั่วโมง หมายความว่ายังไงครับ สมมุติเราทำธุรกิจนี้วันละหนึ่งชั่วโมง วันละ สามหมื่นสองพัน ครับกำไร หนึ่งเดือนคูณ สามสิบ เข้าไป เราได้เดือนละ หนึ่งล้านบาททันที และนี่แหละครับคือเคล็ดลับของคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้คือพัฒนาตัวเองทุกๆวันครับ เพราะฉะนั้นครับตอกย้ำเรื่องเดิมเลยก็คืออย่ากลัวความผิดพลาดครับ ให้ลงมือทำไปก่อน และก่อนที่เราจะไปในเรื่องของวิธีการกันนั้นครับ มีแนวความคิดหนึ่งที่ดีมากๆครับ มีปรัชญาหนึ่งที่ทรงพลังมากๆครับ ซึ่งมาจากวิทยากรรับเชิญที่โด่งดังมากๆ สุภาพบุรุษท่านนั้นครับ ชื่อว่าคุณฮาวีครับ เป็นผู้แต่งหนังสือที่โด่งดังด้วยกันถึงสองเล่ม เล่มแรกก็คือ Swim with the Shark เป็นหนังสือที่ขายดีมากๆครับ โอ้โห เป็นหลักแสนเล่มครับ เล่มที่สองของเขานะครับ ชื่อว่า Dig the Well Before thirty ก็คืออย่ารอให้กระหายน้ำก่อนถึงจะขุดหลุมบาดาลครับ ต้องขุดก่อนครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็ถูกบรรจุอยู่ในการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยถึง หนึ่งร้อย มหาวิทยาลัยในประเทศอเมริกา สิ่งที่คุณฮาวีบอกก็คือว่าตอนนี้ครับเรากำลังเจอกับไวรัสครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่แย่มากๆสำหรับทุกคน แต่สิ่งที่คุณพ่อของเขาสอนเขาตั้งแต่เด็กๆสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือ ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้ามันมีที่สิ้นสุด เราทนได้ครับ และไวรัสนี้ก็เช่นเดียวกันครับ มันมาวันหนึ่งมันก็จะไป เพราะฉะนั้นเราจะผ่านมันไปด้วยกันครับ อีกคำสอนหนึ่งของคุณพ่อของเขาครับคำสอนที่ สอง นั่นก็คือ จงหาวิธีสร้างสรรค์ในการ connect กับผู้คน และนั่นเนี่ยเปรียบเสมือนปรัชญาที่เขายึดถือเลย ก็คือ Network of Relationship ครับ คุณฮาวิเนี่ยเขาบอกว่ามีงานวิจัยหนึ่งนะครับ ได้ทำการทดลองมาแล้วว่า ถ้าเราเป็นคนที่มี relationship ที่ดีกับเพื่อน เรามีโอกาสที่จะป่วยน้อยลงครับ เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคพาร์กินสันได้น้อยลงกว่าคนทั่วไป เขาบอกว่า relationship เนี่ยสำคัญมากๆครับ อย่างตัวเขาเองนะครับ ตอนเขาเริ่มต้นสตาร์ทธุรกิจใหม่ๆเนี่ยเขามีทีมงานนะครับผู้ชาย สิบเก้า คนผู้หญิง สิบเอ็ด คน แต่จาก สามสิบ คนเนี้ครับเขาปั้นจนมียอดธุรกิจล้านเหรียญต่อปี ปัจจุบันเขาได้รับเชิญให้ไปเป็น speaker เขาไปบรรยายเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณสัก ห้าหก ครั้ง เขารับเงินประมาณ ห้า ล้านบาท จากงานสัมมนาของเพียงแค่คนเดียวนะ ยังไม่นับรายได้จากหนังสือจากลิขสิทธิ์ต่างๆ อีกมากมาย และประโยคเด็ดของเขาก็คือ ต่อให้วันนี้มีคนเอาทีมงานของเขาไป เอาเงินจากเขาไปทั้งหมดเลยก็ตามเนี่ย แต่ด้วยปรัชญานี้ครับ Network of Relationship ที่เขายึดมั่น เขาจะสามารถกลับมามีทุกอย่างได้อีกครั้งหนึ่งภายในเวลา สาม ปีครับ และนั่นก็คือ message หนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนครับ ถ้าเรามีวิธีคิดที่ถูกต้อง มีความเชื่ออย่างแรงกล้า และมี skill ทักษะวิธีการทำงานที่ใช่ ต่อให้วันนี้เราไม่เหลือใครเลยครับ เราก็สามารถบิวกลับมามีองค์กรใหม่ สร้างทีมที่ยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ ซึ่งในคลิปถัดๆไปนะครับ ทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการ skill ในการทำธุรกิจนี้ให้เป็น professional แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกสุดท้ายนี้ก็คือว่าสิ่งที่สำคัญกว่าวิธีการครับ ก็คือวิธีคิด สิ่งที่สำคัญกว่าวิธีคิดก็คือแรงบันดาลใจครับ ความเชื่อสิ่งที่มันขับเคลื่อนเราให้ไปข้างหน้า ซึ่งวันนี้ท่านต้องหาให้เจอครับ ว่าอะไรคือแรงขับเคลื่อนนั้น เหตุผลที่ทำไมท่านต้องเข้ามาอบรม เหตุผลที่ทำไมท่านจะต้องเข้ามาเรียนรู้ มาฟัง training โทรสปอนเซอร์คน ออกไปพบเจอผู้คนอะไรครับ คือแรงขับเคลื่อนนั้น ขอให้ท่านหาให้เจอ และเราพบกันในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบายครับ